โอ้แม่กับลูกเฮ็ดหยังนี่ โรแมนติกแท้วะ
หันมาทางนี้ เอากินบัดนี้หาจากกินข้าว
เห็น
กินข้าวกับน้ำซีอิ๊ว หุงข้าวเจ้าให้ ตักกินข้าวนะ
เห็น
เร็วๆ ทนายพ่อมึงดังไฟหนึ่งข้าวต่อน้ำแล้วก่อน
โอ้แล้วเลี้ยงไก่ตีว่ะไอ้เนี่ย โอ้ <laughs> โอ้กันย้อนแม่ง
เอ อเวียกบ่มีงานทำให้มาเห่าบัดนี้
บ่จากแล้วมันตื่นก่อนก็เย็นอยู่บ่ ไอ้ย้อนแม่งเขาเห็นไก่แล้วมันเรียนมาเล่นนี่ได้หลายโอ้
เอากินข้าว ไง
ไก่เราเลี้ยงไว้ตรงไหนวะมีบางเลี้ยงบ่ข้างล่างมันบ่
ข้าวเจ้าก็เหนียวเหนียวเนาะพี่น้องข้าวไหม้ มานานคือข้าวเจ้าหุงข้าวเจ้ามันกินยามมื้อเช้า
ไก่ตีแล้วไก่พม่า มันนั่นก็
บักอันนั้นไปแล้วผัดไปเลยได้เดี๋ยวกูสิโทรได้เดี๋ยวจะหน่อยให้เบิ่งเด้อ
มันนั่นก็เห็นแล้วปั๊มไก่กันเนาะ
บ่ได้คิดว่ามันสิกันมันสิมืดมันสิบ่มีฟืนมีไฟ
อันนั้นมันซุ่มไก่ตีแล้วตากแดดมาน่ะ เออ
เราอาบน้ำไก่แล้วมันกินมันจะเพ็ญบ่
เออมันมักไก่ตีเนาะ เออขอบ่จักกับเพิ่นว่ามันจักกับยาบ่ได้เพิ่นเนาะไปเบิ่งไก่เรา
เลี้ยงไก่ก็ได้
เลี้ยงไก่เลยแหละ
มันอิสระคักเด้อพี่น้อง
เออถ้ามาเช่าอยู่ตำเฮียนเราเลยเราเลี้ยงกดไก่ เลี้ยงไก่ตีครับแสดงว่ามันทั้งหลังมันมีเนาะเลี้ยงเอาหมอกอไผ่เนาะ แล้วว่าข่อยมาคือว่านางมนต์ที่แรกนางมนต์ว่าสิพาข่อยไปอั่นเช่าอยู่ทางบ้านนางวน มันก็ดีอยู่ละห้องมันใหญ่กว้างก็จริงอยู่แต่ว่ามันเป็นปูนหมดเนาะ มันข่อยบัดบ่มักนะ
มันบ่ได้ธรรมชาติ
มันบ่ได้ธรรมชาติ
อยู่นี่มันสงบ
สงบในธรรมชาติ
บ่ได้เป็นตาย้านเด้อหนึ่งสองสามเรียงกันเลยเดี๋ยวคนอยู่กันเลย
เลี้ยงกันเลยเออ
สงบ
เอ้ยพี่น้องลูกข่อยเนาะเอากินไปลูกละ เดี๋ยวพออีท้าให้หมามันนั่งนำ
ถ้าแม่เป็นนายมัดผมให้เขาบ่ให้มัด
<laughs> หมาตัวนี้มันคือตากเนาะหมาพันธุ์ไทยเนี่ยหมาพันธุ์ลาวเฮาเนี่ยนะคือยังได้ AI เนาะ <laughs> หมาหน่อยนะ
ไปกดอันนั้นให้ลูกแนะนำกินนะ กดเอาในทางเลย แก้วกาแฟเขาอยู่ใส่บ่
ข่อยกินมันแล้ว
มากินของกูก่อนเบิดเห็นอย่างไร
ข่อยเห็นแล้วข่อยอยากข่อยก็กิน เออทางน้ำแม่น่ะมีอ่อนอันนี้เนาะ
โอ้มา
มีอ่อนแนวกดน้ำ มัดกับไข่ต้นลุง
ถ้ามันมัดให้ไข่ตัว
ยังเงี้ยน้ำไปเข่าเด้อมุ่นนี่มันน่ะ ห้างนี้มันออกไหมมันแตกมันอีเข้าหมองมันแตกน่ะ เออ เข้าว่าล่ะ ยาวน้ำไปเข้ามันนะ
จักสิอยากเอามาเผาอย่างนั้นมันไม่ได้เห็นหุ่งแล้วกูยังไม่ได้เห็นหุ่งเลยนะ
เออ
เออ เอาปากกินข้าวมาแล้วนี่
ก่อนที่บ่ายนั่นแหละ ดูแล้วไหม ไปได้บ่เนาะบ่ได้ลักษณะ
เด้อมา
บ่ได้
อ่อนนะฮะ
บ่ได้เด้พี่น้องหน้าเพิ่นแบบมัน แต่มันจะลองดู
บ่
<laughs> หน้ามันเฮารู้เลยสัญชาตญาณมันจะเป็นมิตรบ่เป็นมิตร
เราพื้นมาเนี่ยกล้าจับจะมาจากคลองมาคนอื่นบ่ไว้ใจหูเป็นได้ก็บ่ไว้ใจ
อันรถนั้นรถผู้ใดยังมาก็เห็นจอดอยู่ตั้งแต่เมื่อวาน
เอากระโดดเขาหั่นละ
โอ้รถซุ่มอายไก่ตีนี่บ่
บ้านหลังนั้นบ้านตัวหลังก่อน
โอ้เอาหลังแรกก็มีอีกทีแม่
เออ
โอ้อันนี้ก็เห็นแล้วก็มีนักวันยางเล่นนะเนาะเออแม่นแม่นแม่น เพิ่นมานำกันบ่หรือฮู้จักกัน
เออ
เดี๋ยวมาขายของเนาะมานั่นนู่นนี่นะ
เนี่ย แม่นยา กูบอกมึงแล้วให้มึงซื้อมาให้มันเธอเดียวจบกูบอกมึงแล้วมึงกล้ายังเธอเดียวจะหันเตือนไปแลนมามันหนาวกันละ
บ่พอเขายังมามัน
พอต่อเท่าไรก็ฮอตเท่าไรก็เอาเท่านั้นคาดแล้วพอแล้ว
เอาใส่อย่างใส่เอาเนาะ
เออ บอกมาตื่นมาเต็มแล้วหนาวก็หนาวขี่รถไปคนมาหนาว
พอดีให้เราใส่เสาแหลกทั้งหลังก็ได้ เขาก็ใส่อย่างมาเอา
สายยางเขาก็ซื้อ3 เม็ดนึงก็ไปซื้อยาว
เออพออีดอกคอยว่าแล้วให้วัดไปซะก่อน ศูนย์แล้ว
เอากูบอกเขา
เอ้ยเนาะพี่น้องยิ้มเนาะ
มันได้แค่เสาอันนั้นมันบอก ได้แค่นั้น
อันไปซื้อกับพ่อกระเทินมัน
อันพ่อเทินเนาะ
อีกซ้ำนี่
เออ
แล้วมันพอดีแหละทอดจะได้ตัวตั้งใส่กล้องกระเทิน
เออ
เอาไปซื้อกับมันพ่อกระเทินอีกซ้ำนี่นะ
เออเอาเช้านี่แหละค่ะ
เอาซ้ำนี่ก็พอแล้วเนาะนี่สูงนี่เนาะ
แม่น
เออเฮากระต่างว่ายางมาตักเอาอยู่นี่ก็ได้เนาะ
โอ้ยมันสิไกลไปแล้วแต่เช้า
<laughs> 2 กิโลมันนี่ลุง
2 กิโล
เออขอยลืมสังเกตแอร์เพิ่นกับบ่มีแนวคุ้ม ใบพัดลมร้อนเพิ่นแหม
โหดก็เนาะ
โหดเลย
แต่แอร์โคตรเย็นเลยนะ
แอร์โคตรเย็นเลยลุง เห็นว่าจังซี่เย็นดีคือหยังนี่
เอาล่างขัดน้ำยางดีเลย
เออ นี่พี่น้องบรรยากาศหลังเลยพี่น้องนี่ อันเขาเจ้าเซาหลังนั่นเพิ่นเลี้ยงฮอตไก่ตีพวกเนี้ยเพิ่นน่ะพี่น้องน้อยเพิ่นว่า เพิ่นเลี้ยงไก่ตีเลยเพิ่นน่ะไก่เราเห็นบ่พี่น้องเบิ่งที่ว่าข่อยบ่เป็นเห็นบ่ไก่ตีเรา
นอน
สมัยตะกี้เขาเป็นเด็กน้อยเขามาหาน่ะ
แต่
เมื่อกี้หกคนเราตอนนี้
แม่นบ่ลุง
แม่นแล้ว
เอามันจะเคยมาหาหน่อไม้อยู่นี่วะได้
หา ขอหาบ่ได้ทำไมแค่นี้ค่ะ
หน่อไม้ไร่มาน่ะ
ยังมีเท่าคู่มือนี่เนาะ
เออ คนพี่น้องอันหน่อไม้ไร่ที่น้องมันมีทั้งหน่อไม้เพิ่นปลูกแล้วก็หน่อไม้ไร่ได้เบิ่ง นั่นคือหน่อไม้ไร่อะเนาะ
แม่น
พี่น้องเห็นเด้อแต่ว่าอันนี้คือหน่อไม้ไผ่บ้านเด้ออันนี้เด้ออันนี้บ้านแต่ว่าอันนั้นมันหน่อไม้ไร่มันติดธงหน้าได้ทางพุ่นเนาะ อันนี้บักม่วงอย่างน้อยน้อยย่ำเป็นคือสิคักแต่นี่
มะม่วงต้นมะม่วงใหญ่
อ๋อ เอาม่วงที่อยู่หน้าเฮียนเขาเฮาตะกี้เนาะ
แม่น
โอ้แซ่บเด็กม่วงพันธุ์นี่ความมัก คักขนาดเลย เมืองที่ทั้งหลังเลยพี่น้องสาวมนยางพามาเบิ่งหมองเฮ็ดชิปนะพื้นที่เฮ็ดชิป
สมัยอันตะกี้ฮะเด้อ ที่นะ ทึกๆหนึ่งสมัยข่อยเป็นเด็กน้อยๆดอก
มืดได้พี่น้องมันอยู่ใต้ห่มไม้
แต่แม่นคือคูเมอร์นี่หาเงินได้แม่นเนาะเพราะมันราคาแล้วเนาะก็คือสิเป็นของเจ้าของเบิดแถวๆนี่
อันนี้อยู่ใต้ห่มไม้เนี่ยเหมือนเนี่ย
มันบ่ได้แพงนะที่สมัยตะกี้นะ แสนกีบ200,000 กีบซื้อที่ตะกี้
มีผู้ที่นี่นะไม่เอาจะนอนมือยังไม่ได้หายเลยยังแบกกันมาแต่ห่วย
อีน่านานะ
<laughs>
อีน่านี่นะ ยังจำได้เลยไอ้น้อยผมเห็นหมาจำได้ เอาเถอะเอาแต่เราขาว
หลังใหญ่อยู่เลยพี่น้องเอ้ยแต่ข่อยทายเล่นกวางซื่อเลยเห็นว่าทายเล่นธรรมดา หลังบักใหญ่เด้อนี่
โอ้น้องเราไปหน่อยใหญ่
โอ้งามแต่ว่าไก่ตัวนี้แหมสีมันงามไหม ไก่มันเข้ามาไก่ไล่นี่แหละมัน จะเห็นว่าทั้งหลังเจ้านะไก่ไล่ดอกกันขาวออกกลมมันน่ะเห็นบ่งามไก่ไล่นะงาม เอาต่อทอนี่กันพี่น้อง
ปีเขาแพงกันได้แต่ปีคนเอาขึ้นเอาก็นอนนะผม
เอาพี่น้องมันอันกินอันนั้นหมดแล้ว
มันบ่เป็นเรื่อง
<laughs> มันคุ้นเนาะมันคุ้นมันเป็นไก่ชนมันคุ้นพี่น้อง
เอาไอ้นั่น
เสียกันซื้อ
เอาพี่น้องบัดนี้สาวมนต์สิดังไฟระบาดที่นี่
เอามา
วันที่หนึ่งเข้า ใครอยู่บ่ล่มคักเนาะลุงวันนี้เนาะ มันบ่ล่มคักบันไดเนาะวันนี้
ว่านนี่
เมื่อวานนี่ป๊าดก็วันพายุ
โอ้ยาวโหมันว่า
เออครับ
นี่ไม่อ้อยไฟข่อย
ไอ้ ไม่ยังอีกวันนี้
ไม่อ้อยไฟ
โอ้ต้นม่วงมันตาย <laughs> ดึงเอาลงไปวันนี้
กับพี่อ้อย
ใส่ซ้ำเดียวพี่น้องมึงเนี่ยพวกน่ะ
แมน
เขาวันอยู่เกาหลี
ไม่อ้อยไฟ ก็งอนว่า
ป้าบักขามทั้งหลังก็เต็มหมดคันมีแนวต้มใส่พี่น้อง ต้นมะขามนะ
มีหัวสิขอทิ้งใครอยู่สวนยายนะ อยากได้ก็ไปเอาเลยซื้อเอา ไม่ได้เอา
<laughs>
เออตะหน้าบ่เผาอยู่เด้อ
เออเมื่อกี้เรายังมาบอกว่า ผ่านเฮ็ดโลดเฮ็ดกินนี่โลดแล้วเราบอกเฮ็ดขางนี่แหละ
ถ่ายคลิปก่อนเรา
ถ่ายคลิปอีกแล้วบอกก็เราจึงรู้จักว่าถ่ายคลิปนะแม่หมอนเคยมาถ่ายเล่าเทียนหนึ่งโอ้มันเดียงกัดข่อยพี่น้อง
นี่ก็อยู่นะ หากมันยัง
ดังไพ่พี่น้อง
ถามตอนแรกบอลปิดน้ำอยู่บางไหน
บ่เห็นเราจะเราไปใช้ยายนะนะ
เอา
<laughs> เราก็ต่อบ่ทันได้แล้วนั่น
ต่อไปได้แล้วครับผมมีบอลปิดน้ำ
แม่นคันเราเปิดขึ้นน้ำก็บึบอ๋อตัดน้ำก็ไหลบุ่นนั่นแหล้ว
น้ำแดงจ้ากแล้ว
บรรยากาศมึงนะพี่น้อง มีหมา มีงัว มีควายเล่นเป็นหมู่
ย่างขึ้นป้ามาหนึ่งค่อยๆนะคะแล้วๆมาหนึ่งนะ
เอา ลืมมาหนึ่ง
เออ
โอ้ย นี่พี่น้อง ไก่ตีเขาเจ้า แต่กี้ข่อยกับคนหนึ่งเด้อมักไก่ตี
เอาเร็วๆ
เดี๋ยวนี้ก็ยังมักคือเก่าแหละแต่บ่มีโอกาสได้เลี้ยง <coughs> เอาโอ้ล้างมือในอันเลย <laughs> ล้างมือในหม้อหนึ่ง เดี๋ยวมันจะคารำนะ
ไม่ได้เป็นอะไร
<laughs>
เข้า
เอาพี่น้องทางนี้ลุงไว้กัน อันทำลายทั่วทับปอพระป่าลิน บ่มีหยังนะตัดมันซื่อๆเนาะลุงเนาะ ต่อให้มันยาวกว่าเก่า <laughs> บ่เล่นเฮ็ดมาข้างหลังใบใส่น้ำพี่น้อง
ยาวตัดสั้นต่อ พอซื้อตื้ม
<laughs> โอ้มีฮอดอันเทปพันเกลียวด้วยเนาะ
โอ้ยเอาสุดๆ
โอ้อันผ้าพันเกลียว มันจังสิแน่นครับ
ไม่ให้ยาก ทีหลังเอามาประเดียวเนาะ
เอาพี่น้องวันนี้อย่าพ่อยเรามาเล่นน้ำ
สบายดี
อย่า บ่เป็นต้องขออนุญาตก่อนว่าสิว่าเอามาไทยข่อยหยังว่าสิว่า
พี่น้องกัน
<laughs> เออ
ไปแล้วมาเล่นน้ำ
พอดีเรามาเล่นน้ำพี่น้อง
นี่แหละมามีน้ำมาก็จะได้
แม่น ตอนนี้ ต่อน้ำเรียบร้อย แต่ว่าเจ้าของอัน <laughs> ไปอยู่เพิ่นไปไสบูรอเพิ่นเปิดน้ำพี่น้องวันนี้
โอ้โหจังโมงแล้วตอนนี้บ่แม่นไปหับเด็กหน่อย
4 โมงแล้ว
โอ้ยานแม่นอยู่
แมนแมน
แม่นครับ
ไปหับหลาน
เออเอาพี่น้องให้เพิ่นคุยกันบัดทีนี้